ห้องยันต์แดงบ้านหลอนที่จนนทบุรี เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ในจังหวัดนนทบุรี เมื่อสิบปีที่ผ่านมา คุณอ้ำย้ายมาอยู่ที่อำเภอไทรน้อยตั้งแต่ยังเด็ก บ้านของคุณอ้ำจะอยู่แถวแถวปากซอย แถวที่คุณอ้ำอยู่จะมีทาวน์เฮาส์ใหม่ๆผุดขึ้นอยู่หลายหลัง แถวกลางซอยแต่เดิมมีทาวน์เฮาส์เก่าๆอยู่หลายหลัง แต่ก็ได้รับการบูรณะใหม่ทุกหลังเช่นกัน แต่ท้ายซอยจะมีบ้านสองชั้นอยู่หลังหนึ่งซึ่งเก่าและทรุดโทรมมาก ก็เป็นเรื่องที่แปลก คนที่มาเช่าอยู่ใหม่รีบขนของย้ายออกกลางดึกทันที แต่ทุกคนก็ไม่ทราบเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไร หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนก็มีน้าของเพื่อนคุณอ้ำย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้แทน ช่วงแรกๆตอนที่น้าย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆนะเป็นคนปกติดีทุกอย่าง แต่หลังจากที่อาศัยอยู่ที่นี่ได้สองเดือนก็เริ่มกลายเป็นคนเพ้อ มักจะบอกว่าเขามีแฟนและลูกอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย ทั้งๆที่น้าอยู่ที่นี่แค่คนเดียว วันนั้นคุณอ้ำได้ขอคุณแม่ว่าจะไปนอนที่บ้านน้าของเพื่อนที่อยู่ท้ายซอย เพราะจะได้แอบไปสูบบุหรี่ด้วย จึงเดินถือหมอนไปที่ท้ายซอยกับเพื่อนสองคนพอไปถึงบ้านน้า คุณอ้ำกับเพื่อนก็คุยเล่นกันปกติจนเวลาย่างเข้าตีหนึ่งก็ขึ้นไปนอนกันที่ชั้นบนส่วนน้าจะนอนที่ชั้นล่างอยู่แล้ว ในห้องชั้นสองไม่ได้มีข้าวของอะไรมากนัก มีเพียงแค่เตียงนอนที่อยู่ขวามือโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ถัดจากเตียงนอนตู้เสื้อผ้าจะอยู่ตรงปลายเตียงส่วนห้องน้ำจะอยู่หลังห้อง ตรงข้ามกับประตูทางเข้าพอดี คุณน้ำนอนไปได้สักพัก เริ่มได้ยินเสียงพัดลมตั้งพื้นดังแกรกแกรกทั้งๆที่ตอนแรกมันก็ไม่ได้มีเสียงอะไร จนเพื่อนที่นอนข้างๆสะกิดแล้วบอกว่าพัดลมดังว่าคุณอ้ำรู้ว่าเพื่อนกลัวเพราะปกติเพื่อนคนนี้จะเป็นคนกลัวผีมาก คุณอ้ำจึงลุกไปปิด มันจะได้ไม่ต้องส่งเสียงดังน่ารำคาญอีก คุณอ้ำรู้สึกตัวตื่นเพราะเพื่อนสะกิดที่หลัง ด้วยอารมณ์ที่ง่วงนอนปนโมโห จึงลุกขึ้นมาถามเพื่อนว่ามึงเป็นอะไรอีกเนี่ยก็เห็นเพื่อนนอนหลับตาปีแล้วชี้ไปทางปลายเตียง ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิง นั่งหันหลังอยู่ที่ปลายเตียง อายุรุ่นรุ่นอนุบาล สวมชุดราตรีสีขาวของเด็กผมยาวถึงกลางหลัง นั่งแกว่งหัวโยกตัวไปมา จากคนที่ไม่กลัวผี คุณน้ำก็เริ่มคิดแล้วว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคืออะไร ความกลัวเล็กๆ เริ่มผุดขึ้นในตัว คุณน้ำหลับตาลง คิดในใจว่าถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วไม่เห็นแสดงว่าตนตาฝาด ครู่เดียว คุณน้ำค่อยๆลืมตาขึ้นมา เด็กผู้หญิงคนนั้นก็หายไป ที่ปลายเตียงมีเพียงแค่ตู้เสื้อผ้าหลังเก่าๆจึงรู้สึกใจโล่งขึ้นมาทันที แต่อยู่ๆประตูห้องมันกลับเปิดออกเอง แล้วค่อยๆอ้าออกอย่างช้าๆแอ๊ะ คุณน้ำรู้สึกขนลุกตั้งทั้งทั้งที่ตนเองเป็นคนล็อกมันกับมือก่อนนอนแล้วแท้ๆต้องมีคนเปิดมันจากด้านในเท่านั้นแต่คุณน้ำไม่ทันที่จะได้คิดอะไรต่อประตูห้องน้ำก็ค่อยๆอ้าออกคุณน้ำรีบหันควับไปมองทันทีปรากฏว่าเห็นเด็กผู้หญิงคนเดิมคนที่นั่งอยู่ปลายเตียงเมื่อครู่นี้ไปนอนคว่ำหน้าอยู่ในห้องน้ำคุณน้ำตกใจจนตัวเกร็งรีบหลับตาลงความกลัวเริ่มแผ่กระจายจนทั่วร่างกายนึกใจในว่าไม่ใช่ใช่เราไม่ใช่คนกลัวผีมันต้องไม่ใช่แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นดูอีกทีก็เห็นประตูห้องน้ำปิดอยู่ในสภาพเดิมคุณน้ำคิดในใจว่ามันคืออะไรกันแน่ตาฝาดไปเองหรือเห็นภาพหลอนคุณน้ำรีบปลุกเพื่อนที่นอนอยู่ข้างตัวให้ลุกขึ้นมาก่อนเฮ้ยตื่นตื่นตื่นเพื่อนก็ลืมตาขึ้นมามองหน้าคุณน้ำแต่ยังไม่ทันที่คุณน้ำจะได้พูดอะไรเพื่อนก็ชิงพูดขึ้นมาก่อนว่ามึงไม่ต้องเล่ากูเห็นทุกอย่างแล้วคืนนั้นคุณน้ำกับเพื่อนตัดสินใจวิ่งลงไปข้างล่างแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันรุ่งเช้าจึงมานั่งเล่ากันว่าต่างคนต่างเจออะไรกันบ้างคุณน้ำเล่าไปถึงตอนที่เห็นเด็กนั่งอยู่ปลายเตียงแล้วพยายามหลับตาลงพอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เห็นเด็กคนนั้นแล้วคิดว่าคงจะตาฝาดไปเองแต่เพื่อนกลับบอกว่าความจริงเด็กมันไม่ได้หายไปไหนแต่มันลุกเดินไปเปิดประตูห้องแล้วเดินกลับมาเปิดประตูห้องน้ำแล้วเดินหายเข้าไปในตู้เสื้อผ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเพราะเด็กคนนั้นกึ่งวิ่งกึ่งเดินอยู่ในอาการลุกลี้ลุกลนเหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่าง